เกเรฉี่ราดคนบนเครื่องบิน ฉุนไม่ให้ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ ไม่มีเวลาไหนที่เป็นเวลาดีสำหรับการโดนฉี่ใส่หรอกนะ ยิ่งถ้าในที่ที่หนีไม่ได้เนี่ย จบกันเลย บนเที่ยวบิน ML2673 ซึ่งใช้เวลาบิน 90 นาทีจากแอลเจียร์ไปยังกรุงปารีสเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ของสายการบิน Air Méditerranée ผู้โดยสารที่ไม่สวมเสื้อคนหนึ่ง แสดงความไม่พอใจที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ดื่มหรือสูบบุหรี่ในเที่ยวบิน จริงๆ มันก็ไม่ได้ให้มาตั้งนานแล้วป่ะ แต่นี่เมาแง่ๆเลยเนาะ ผู้โดยสารขี้โมโหคนนี้ไม่ชอบกฎของสายการบิน และอยากแสดงความไม่เห็นด้วยของเขาให้ทุกคนบนเที่ยวบินได้รับรู้ด้วยการปัสสาวะราดคนข้างๆ การกระทำของเขานำไปสู่สิ่งที่พยานในเที่ยวบินอธิบายว่าเป็นการตะลุมบอน ผู้โดยสารไร้เสื้อถูกลูกเรือคุมตัวไว้จนนักบินสามารถนำเที่ยวบินลงจอดที่ลียง ผู้โดยสารเกเรคนนี้ถูกไล่ออกจากเที่ยวบิน ก่อนที่เครื่องบินจะออกเดินทางกลับเข้าสู่เส้นทางเดิม มุ่งหน้าสู่สนามบินชาร์ลเดอโกลแม้ว่าจะช้าไป 3 ชั่วโมงจากตารางการเดินทางเดิม แต่ว่าคนที่โดนฉี่ใส่เนี่ยจะจัดการยังไง จะมีคนนั่งข้างๆไหมนะ